วันนี้หวาจะมาพูดเรื่องอาหารที่เรามักจะเข้าใจผิด เสียงชัดค่ะ แต่ค่อนข้างเบา โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวหวาพูดเสียงดังขึ้น อาหารที่เรามักจะเข้าใจผิดแล้วคิดว่าช่วยให้เราลดความอ้วนได้ หลายๆคนอ่ะ เวลาช่วงที่ลดความอ้วนใช่ไหมคะ ก็จะดูแลใส่ใจเรื่องอาหารเป็นพิเศษ และแต่มันก็จะมีแบบอย่างคือหวาเจอบ่อย เจอจากนักเรียนนะคะ ก็คือเขามันจะเป็นความคิดของเขาแหละว่าโอเค อันเนี้ยมันกินได้นะอ่ะวันนี้หวาจะยกมา 5 อาหารที่หลายคนเข้าใจผิดคิดว่ากินแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะยกขึ้นมาใหม่อีก อย่างแรกเลยสิ่งที่คนที่เริ่มลดน้ำหนัก เริ่มออกกำลังกาย นิยมกินกันก็คือไก่นึกออกไหมคะ ไก่ ก็จะมาแล้วนักเรียนหวาก็จะมาคุณหวาโอเค มื้อนี้ไก่ย่างค่ะ ไม่มันเลยนะ แต่ว่ามันมาเป็นสะโพกไก่ คือไก่เนี่ยเป็นอาหารที่เรานิยมทานเมื่อเราลดไขมันเราสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ แต่ส่วนที่เราทานเนี่ยเราควรจะเลือกเป็นอกไก่สันในไก่นะคะ เพราะว่าสองส่วนนี้ไขมันจะน้อย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นส่วนอื่นอย่างสะโพกน่องเนี่ยค่ะ ไขมันแทรกเนื้อจะเยอะ เวลาที่เราทานเราก็ควรที่จะทานแค่อกกับสันใน แต่หลายๆคนก็จะเข้าใจผิดคิดว่าโอเค ไก่ส่วนไหนก็ได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันควรจะแค่2ส่วน เพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยมันไขมันเยอะ เวลาที่เราทานไขมันเยอะพลังงานมันก็ค่อนข้างที่จะสูง ก็ทำให้เราลดยากนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งอาหารแรกเลยที่คนมาเข้าใจผิด อย่างที่สอง วันนี้หวานจะพูดแค่5อาหารเนาะ อย่างที่2ก็คือถั่วต่างๆ หลายคนเนี่ยมักจะทานถั่วเป็น snack นะคะ ถ้าหวาเสียงเบาบอกได้นะคะ หลายคนมักจะทานถั่วเป็น snack และแต่ว่าคืออาหารที่หวาพูดมาทั้งหมดไม่ได้ผิดและทานได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการคุมแคลอรี่ คุมพลังงาน เวลาที่เราลดไขมันลดน้ำหนักเนี่ยค่ะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องควบคุมพลังงานในการเอาเข้าไป intake แล้วก็ในการใช้เนาะ ถั่วเป็นของที่มีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหารสูง และก็ให้พลังงานสูงเช่นกัน ถั่วเขามีทุกอย่างเลย โปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันทุกอย่างมาสูงพอๆกัน ซึ่งค่อนข้างที่จะสูงไปทางโปรตีน ไม่ใช่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต แล้วก็ไขมัน ฉะนั้นเวลาที่เรากินถั่วเป็น snack เนี่ย ถั่วหนึ่งให้คิดนะ ถั่ว1ขีด 100 กรัมเท่ากับ1ขีด 1ขีดก็น่าจะประมาณนึงอ่ะ แต่ไม่ได้เยอะมาก 1 เพราะถั่วค่อนข้างหนักใช่ไหมคะ ถั่ว1ขีดจะให้พลังงานประมาณ2 ต่ำๆก็คือ200 เกือบ300 แล้วก็ 300 กว่า ซึ่งพลังงานค่อนข้างสูงมากทีเดียว แล้วบางคนคือกินเยอะอะ กินเยอะ พลังงานเข้าไปก็เยอะ เผลอๆเนี่ย มากกว่าข้าว มากกว่าอาหาร 1 จาน ฉะนั้นเวลากินก็คือกินได้เล็กน้อย จุบจิบ เวลาถ้าอยากทานหวาจะให้นักเรียนทานแค่ประมาณ 1 ห่อเล็ก นึกถึง 1 ห่อเล็ก จะเป็นทองการ์เด้น จะเป็นบลูไดมอนด์ คือ 1 ห่อเล็กประมาณนั้น ก็คือพอดีสำหรับ 1 เขาเรียกว่าอะไร 1 portion ก็คือ 1 มื้อ snack นะคะ พอเราทานถั่วจบแล้วเนี่ย ก็คือ snack ของเราตรงนั้นก็คือจะจบแล้ว การทานถั่วเยอะๆเนี่ย มันทำให้เราอ้วนเร็วขึ้นได้เนาะ เพราะว่าพลังงานมันค่อนข้างสูง ถามว่ามีประโยชน์ไหม มีประโยชน์นะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะลดน้ำหนักลดไขมัน เรากำลังลดน้ำหนักลดไขมัน เราก็ต้องควบคุมพลังงานในการเอาเข้าไปด้วย อันนี้ก็คืออาหารชนิดที่2เนาะ ถั่วต่างๆ อาหารชนิดที่3ที่คนมักเข้าใจผิดแล้วแบบ โห กินกันเกือบทุกเช้าเลย อันนี้พูดถึงนักเรียนนะ แล้วก็คนที่หวาเห็นหลายๆคน คือกราโนล่า กราโนล่าเนี่ย มันดูดีดู healthy ใช่ไหมคะ มีแต่ธัญพืชผลไม้แห้งทั้งนั้นเลย แต่กราโนล่าเนี่ย ในเมื่อมันมีแต่ธัญพืช มีแต่ผลไม้แห้ง สิ่งที่มันอยู่ในนั้นทั้งหมดของมันก็คือคาร์โบไฮเดรต แล้วก็ มันต้องมีใส่ไขมันนิดนึง เพื่อให้มันเกาะ แล้วก็มีการใส่แบบอาจจะเป็นไซรัป หรือเป็นที่มันเพิ่มความหวานเนาะ อย่างน้ำผึ้ง หรือ maple syrup คือทุกอย่างเนี่ยค่ะ มันดูดี มันเป็นวัตถุดิบที่ดูดี แต่พอเอามันมารวมกัน มันจะกลายเป็นของที่มีประโยชน์ แต่ก็ให้พลังงานที่ค่อนข้างที่จะสูงเช่นกัน บางคนกินแบบกินเล่น เป็นของกินเล่นเลย เพราะว่ากินแล้วมันก็เพลินใช่ไหม เมื่อก่อนวาก็เคยทำขายเนาะ แต่ว่าวาก็จะบอกเลยว่าให้ทานแค่นี้แค่นี้ ซึ่งมันต้องควบคุม บางคนเอามากินเล่นแล้วมันก็เพลิน แล้วเราก็กินไปได้เรื่อยๆ กราโนล่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้เราอ้วนขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะคะ เป็นของที่มีประโยชน์จริง ทุกอย่างที่หวาพูดมามันมีประโยชน์หมดเลยนะ เป็นของที่มีประโยชน์ แต่ว่ามันจะให้พลังงานสูง แล้วพอเราคิดว่ามันมีประโยชน์ เราก็คิดว่าโอเค ไม่เป็นไร ทานเยอะได้ อันเนี้ยจะต้องระวังนิดนึง อุ๊ย สวัสดีค่ะน้องแนน ดีใจจังเลย กราโนล่านะคะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องระวัง ถามว่ามีประโยชน์ไหม หวาตอบเลยว่ามีประโยชน์นะคะ มีคุณค่าทางอาหาร เพราะว่ามันใช้วัตถุดิบมาจากพวกถั่วต่างๆ ธัญพืช แล้วก็ผลไม้แห้ง แต่วัตถุดิบเหล่านั้นนะคะ ให้พลังงานที่ค่อนข้างสูง และส่วนใหญ่จะเป็นคาร์โบไฮเดรตล้วนๆเลย ถั่วต่างๆจำพวกธัญพืชก็เป็นคาร์โบไฮเดรตผลไม้แห้งก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเราอย่าคิดแค่ว่าข้าวเส้นต่างๆเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะแต่พวกผลไม้จำพวกผลไม้ทั้งหมดคือกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตที่มีวิตามินแล้วก็มีสารอาหารต่างๆเพิ่มเข้ามาเท่านั้นเองมันก็คือคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันฉะนั้นกราโนล่าทานได้สวัสดีค่ะพี่หวาวันนี้สวยมากอุ๊ยขอบคุณค่ะ <laughs> พอดีแสงมันลงก็เลยโอเคอยู่ ก็คือเมื่อกี้นี้พูด ยังพูดไม่จบกราโนล่าเป็นสิ่งที่เราทานได้แต่เราต้องควบคุมไม่ทานเยอะจนเกินไปถ้าอย่างตัวหวาหวาจะแนะนำให้นักเรียนทานเป็นมื้อเช้ามากกว่าเพราะว่า ระหว่างวันเนี่ยเราจะได้ใช้ energy ใช้พลังงานเนาะ เป็นมื้อเช้าก็ค่อนข้างที่ดีแล้วก็ไม่แน่ถ้าถามว่าเป็น snack ได้ไหมได้แต่ควรที่จะควบคุมไม่ทานเยอะเกินไปนะคะเพราะว่าเวลาทานแล้วมันเพลินไงพอเพลินแล้วเราก็จะทานเยอะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะอันเนี้ยเวลาที่หวาอยากเสริมนิดนึงค่ะเวลาที่เราทานอาหารนะหวาอยากให้พลิกมาดู nutrition ด้านหลัง ว่ามันสูงแค่ไหนมันมีประโยชน์มากๆนะคะพอเราเห็น nutrition น่ะ อย่างนักเรียนน่ะหวาจะสอนให้เขาดู nutrition ใช่ไหมคะพอเราเห็น nutrition น่ะเราจะรู้เลยว่าโอ้โห ขนาดมันแค่เนี้ย แต่มันให้พลังงานแบบ150บางอันให้พลังงานถึง300วันนั้นนักเรียนเขาไปทาน มันคืออาหารที่หวาจะพูดต่อไปมันไปทานเป็นพวก เป็นบาร์ชิ้นเล็กๆเขาก็ส่งมาให้หวาดูทานไปแล้วแหละแล้วเขาก็บอกว่าคุณหวาไม่น่าทานไปเลยอ่ะ เท่ากับออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงเลยนะเห็นไหมคะเวลาที่เราได้ดู nutrition เราจะรู้ว่า เฮ้ย ไม่ทานดีกว่าไหม เพราะว่าการอย่างการออกกำลังกายนะคะการออกกำลังกายอย่างที่หวาเซตให้นักเรียน จะใช้พลังงานต่อ1ชั่วโมงอ่ะจะใช้พลังงานประมาณ300ถึง400แคลอรี่ เราออกกำลังกาย1ชั่วโมงเราใช้พลังงานแค่นั้นเองนะ300ถึง400คือถ้ามากกว่านี้มันไม่ได้แล้วมันได้แค่ประมาณนี้300ถึง400แต่เรากิน อะไรสักอย่างหนึ่งชิ้นขนาดเนี้ยแต่ว่าให้พลังงาน300ถึง400ก็คือเท่ากับการออกกำลังกาย1ชั่วโมงฉะนั้นก็ต้องเอามาหักลบกันว่าเอ๊ะจะกินหรือว่าจะไม่กินดีนะคะโอเคอย่างต่อไปอย่างที่4เดี๋ยวจะมารวบตอนสุดท้ายให้อีกทีหนึ่งนะคะอย่างที่4ก็คือจำพวกโปรตีนบาร์หรือว่าพวก Energy Bar ต่างๆนะคะพวกเนี้ย มันจะคล้ายๆกับกราโนล่า มันจะคล้ายๆกับกราโนล่าเลย คือทำจากธัญพืช ทำจากธัญพืชเนาะ เป็นของที่ดี มีคุณค่าทางอาหาร แต่ มันจะ หวาว่ามันจะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไร มันหนึบกว่าเนาะ สิ่งที่ทำให้มันเกาะยึดติดกันได้อะ มันก็คือไขมันกับจำพวกน้ำเชื่อม น้ำตาล ไซรัป หรือเป็น เขาเรียกว่าอะไร น้ำผึ้ง พวกเนี้ยมันจะมีค่อนข้างที่จะเยอะกว่า หวาว่ามันเยอะกว่ากราโนล่า แล้วก็ให้พลังงานที่สูงกว่า อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ว่า นักเรียนเขาไปกินโปรตีนบาร์ โปรตีนบาร์ที่มันเป็นแท่งๆเนี่ยแหละ แท่งนึกถึงเวเฟอร์ แท่งเวเฟอร์ออกไหมคะ แท่งเวเฟอร์อ่ะ มันจะเป็นแท่งประมาณนั้นอ่ะ แต่ให้พลังงานถึง 200 กว่าแคลอรี่ ซึ่งให้พลังงานที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยเนาะ เท่ากับเรากินข้าวได้ 1 จานเลยนะคะ แล้วเราก็ด้วยความที่มันแท่งเล็กขนาดนั้นกินเข้าไปก็ไม่อิ่มหรอก เราก็ยังรู้สึกว่าเรากินได้อีก แล้วบางคนก็คิดว่าอย่างเหมือนกราโนล่าเลย บางคนก็คิดว่าเฮ้ยมันคือโปรตีนบาร์ มันมีประโยชน์นะคะ แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปอะแคลอรี่มันสูงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ใช้พลังงานเยอะ ใช้พลังงานเยอะอยู่แล้ว หวารู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรเราก็กินได้ แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่เราวาใช้ขออนุญาตใช้คำว่าอ้วนนะ เราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ้วน เราเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอ้วน เป็นคนที่จะต้องใส่ใจเรื่องน้ำหนักเป็นพิเศษ จะต้องลดน้ำหนัก หวารู้สึกว่าอันเนี้ยอาจจะต้องเลี่ยงนะคะ ถ้าชอบก็กดหัวใจได้นะคะ ถ้าเราเป็นคนที่ต้องลดน้ำหนัก เราเป็นคนที่จำเป็นต้องลด เราต้องเลี่ยงเนาะ เพราะว่าการกินของที่พลังงานสูงเข้าไป มันทำให้เราลดยากนะคะ ออกกำลังกายหักล้างกัน บางทีมันก็หักล้างได้นิดเดียวเนาะ อันนี้ก็อยากให้แบบทุกคน ลอง สวัสดีค่ะ คุณหวาขอฟังไปทำงานไป อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณมิ้น <laughs> โอเค ได้เลยค่ะ ก็คือถ้าเราเป็นคนที่ต้องลดความอ้วน เราจะต้องควบคุม เดี๋ยวหวาจะมาสอนวิธีดู nutrition ข้างหลังให้ว่าเราจะดูยังไงอ่านยังไง แล้วเราควรที่จะอ่าน nutrition เป็น เพราะว่าการอ่าน nutrition เป็นทำให้เรา มีความรู้ในการเลือกอาหารที่จะทานเข้าไปเนาะให้มันดีแล้วสามารถลดน้ำหนักได้ง่ายนะคะ แล้วก็ อย่างสุดท้าย อุ๊ย วันนี้เรามาพูดถึงอย่างสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือผลไม้ ผลไม้ฟังไม่ผิดนะคะ หลายคนเนี่ยชอบทานช่วงลดน้ำหนักอ่ะ ก็จะเจอเลยว่าอุ๊ยไม่ค่อยได้ทานอะไรเลยนะคะ ทานแต่ผลไม้อย่างเดียวเลย หลายคนจะชอบทานผลไม้ในช่วงที่ลดไขมันเนาะ ลดไขมันลดน้ำหนัก แต่ว่าผลไม้เนี่ย อย่างที่ว่าบอกไปเมื่อต้นเมื่อกี้นี้ว่าผลไม้คือคาร์โบไฮเดรต เป็นมันให้พลังงาน มันให้สารอาหารเป็นจำพวกคาร์โบไฮเดรต และส่วนประกอบของมันก็คือคาร์โบไฮเดรตทั้งก้อนบวกกับน้ำตาลนะ มันไม่มีอะไรเลย น้ำตาลสูง การทานผลไม้เป็นอาหารลดความอ้วนไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องสักเท่าไหร่ เพราะว่า มันให้แต่น้ำตาลอย่างเดียว แล้วมันก็มีวิตามิน คือวิตามินเป็นสิ่งที่ดี เราทราบกันว่าวิตามินเป็นสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่เราได้รับเข้าไปนั่นคือน้ำตาลล้วนๆเลย บางคนก็บอกว่าทานผลไม้แล้วไม่เห็นจะลดเลย ใช่ค่ะ มันไม่ลดเพราะว่ามันมีแต่น้ำตาลล้วนๆ อันนี้ก็จะเป็น อาหารที่หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดแล้วคิดว่า มันทานได้ มันลดน้ำหนักได้ เดี๋ยวหวามาทวนให้อีกรอบนึงว่ามันมีอะไรบ้าง วันนี้หวาพูดแค่ 5 อาหารนะคะ วันนี้หวาพูด 5 อาหารแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ 9 โมงหวาจะมาใหม่นะคะ แล้วก็เอาอาหารมาพูดอีก เพราะว่าเวลาหวาเทรนนักเรียนเนี่ยหวาจะเจอเยอะว่า อุ๊ย ไปกินอันนี้มา เพราะว่าน้องเข้าใจว่ากินได้นะคะ คนที่ไม่รู้หวาบอกเลยว่าไม่ผิดนะคะ แต่พอเรารู้แล้วเราก็สามารถมาเลือกมาปรับให้เข้ากับตัวเราได้นะ อาหารที่เรามักจะเข้าใจผิดกัน อย่างแรกเลยคือไก่ ทุกคนคิดว่าลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อต้องกินไก่ แต่ไก่ที่กินได้จะกินได้แค่ ของส่วนของอกกับสันในเท่านั้น ส่วนอื่นน่องสะโพกจะให้พลังงานที่ค่อนข้างสูง เพราะว่าไขมันแทรกในเนื้อค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างที่2ถั่วต่างๆ ถั่วต่างๆเป็นอาหารที่มีประโยชน์ หวา confirm นะว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ แต่ให้พลังงานที่ค่อนข้างสูง ค่อนข้างสูง สูงไปทางมากด้วยซ้ำ เพราะว่า 100 กรัมของถั่วเนี่ยให้พลังงานประมาณ 300 แคลอรี่เลย ค่อนข้างที่จะสูงมากเลย 100 กรัมกินถั่วเข้าไป 1 ขีด ไม่เยอะนะ ถั่วเข้าไป 1 ขีด ต้องออกกำลังกาย 1 ชั่วโมงอะถึงจะเอามันออกนะคะ ฉะนั้นกินได้ถั่วกินเป็น snack กินเป็น ของว่างได้ แต่ว่า ขอแค่กินพอประมาณกินนิดหน่อยไม่กินเยอะ บางคนมันก็เป็นของที่กินแล้วเพลินไง ก็กินเพลินกินไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็นกินเยอะนะคะ เวลาเราทานเราก็ ควรที่จะเลือก ถ้าทาน1 portion ประมาณถุงเล็กที่ขายในเซเว่นขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ถุงเล็กถุงประมาณแบบถุงเล็กๆนะคะ อันนั้นอะพอดี1 portion พอเราทานถั่วแล้วเราก็คือจบละหมดละ snack ของเราเนาะแล้วก็อย่างที่3กราโนล่ากราโนล่าเป็นของที่ทุกคนคิดว่า healthy ซึ่งมันก็ตัวของมันอ่ะมัน healthy จริง แต่มันให้พลังงานสูง เวลาเราจะกินเราก็ต้องควบคุมปริมาณในการทานไม่ทานเยอะเกินไป ไม่ทานแบบทานเพลินไปเรื่อยๆ อย่างนี้ก็เราจะได้รับพลังงานที่สูงเกินไปแล้วเราก็จะลดยากบางทีหาคำตอบไม่ได้ หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่าทำไมหุ่นไม่เปลี่ยนเลยไม่ลดเลย เราก็ต้องมากลับมาดูที่อาหารว่า เอ้ย เราทานพวกนี้ไปด้วยหรือเปล่านะคะ ถ้าเราอยากจะลดไขมันลดน้ำหนัก พยายามเลี่ยงหรือจำกัดปริมาณในการทานนะคะ อย่างที่ 4 โปรตีนบาร์ โปรตีนบาร์ energy bar พวกนี้ให้พลังงานที่ค่อนข้างสูง ชิ้นเล็กๆ ให้พลังงาน 200ถึง300 ฉะนั้นทานได้แต่ต้องออกไปใช้พลังงานด้วย หรือต้องจำกัดไม่ทานเยอะจนเกินไปนะคะ และอย่างสุดท้ายที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือผลไม้ เราไม่ควรที่จะทานผลไม้ในการไม่ว่าขอพูดใหม่ เราไม่ควรที่จะทานผลไม้ในการใช้ในการลดน้ำหนัก เพราะว่าผลไม้ให้แต่คาร์โบไฮเดรตล้วนๆ บวกวิตามิน ฉะนั้นเมื่อทานเข้าไปเป็นสิ่งที่เป็นพลังงานที่เราต้องใช้ คือถ้าคาร์โบไฮเดรตเมื่อมันเข้าสู่ร่างกายแล้ว แล้วเราไม่ใช้พลังงานเลย มันก็จะเก็บสะสมอยู่ในร่างกายค่ะ แล้วก็เปลี่ยนรูปเป็นไขมันตามตัวเรา ฉะนั้นเราต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราจะต้องแบบมีความรู้ด้วยว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันให้สารอาหารแบบไหนเนาะ แล้วก็ดู nutrition ให้เป็นว่ามันควรสิ่งเนี้ยไม่คือตรงเนี้ยมันไม่มีอาหารถ้ามีอาหารว่าจะอยากจะหยิบให้ดูจังเลย ว่าสิ่งเนี้ยมันให้พลังงานแค่ไหน และอะไรที่ค่อนข้างหนัก หมายถึงคาร์โบไฮเดรตโปรตีนหรือไขมันอะไรที่ค่อนข้างหนัก ถ้าเราดูเป็น เราจะเลือกทานได้อย่างที่ทานแบบสบายใจ บางอย่างนะคะ บางอย่างหวาขอยกตัวอย่าง บางอย่างเนี่ย ขนมห่อหนึ่งเขาจะเขียนว่าพลังงานตืดตืดเท่านี้ แต่ต้องแบ่งครึ่งในการทาน มันถึงจะได้พลังงานเท่านี้ แต่จริงๆแล้วพลังงานทั้งหมดมันเยอะมาก ต้องแบ่งครึ่งในการทาน ฉะนั้นเมื่อเราดู nutrition เป็น เราสามารถรู้ว่าดูได้รู้ว่าเราควรจะทานแค่ไหนดีนะคะ วันนี้ก็เนี่ยแหละเป็นอาหารที่หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หวาจะมาต่อเนาะ เพราะว่าหวาก็ไม่อยากให้แบบไลฟ์มันนานมากจนเกินไปนะคะ พรุ่งนี้หวามา 9 โมงนะคะสำหรับคนที่ กำลังลดน้ำหนักแล้วไม่รู้ว่าทำไมฉันยังลดไม่ได้สักที ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า หรือยังกินอะไรที่มันไม่ค่อยถูก เดี๋ยวพรุ่งนี้หวามาต่อว่ามีอาหารอะไรอีกบ้างที่ เราคิดว่ามันช่วยลดน้ำหนัก แต่จริงๆแล้ว เรากินเข้าไปแล้วมันไม่ช่วยให้เราลดน้ำหนักนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หวามาต่อนะ และสำหรับคนที่ ถามมีคนถามหวามาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมนะคะ ว่า มันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง คือตอนนี้หวาหาหมอมา เข้าสัปดาห์ที่2แล้ว คือทำการรักษามา สัปดาห์นี้คือสัปดาห์ที่2ผ่านไปแล้ว1สัปดาห์ ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันเป็นได้ กับทุกคน ที่มีอายุเพิ่มขึ้น อย่างหวาตัวหวาเองหวาก็40แล้วเนาะ อายุมันก็เยอะและอย่างที่หวาบอกว่าหวาใช้งานมันเยอะใช้งานเข่าเยอะใช้แบบไม่ถนอม หวาไม่ได้ดูแลเข่าดีเลย หวาไม่ได้ทำ mobility ไม่ได้ยืดไม่ได้ใส่ใจอะไรกับมันคือใช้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 แล้วหวาก็ปวดเข่า ปวดเรื่อยๆอ่ะแล้วเราก็ใช้มันต่อใช้มันไปเรื่อยๆคือตอนนี้มันก็สึกกระดูกอ่อนมันสึกแต่มันก็ยังคิดว่ามันยังเหลืออยู่มันยังไม่ได้หายไปหมดทั้งก้อนนะคะกระดูกอ่อนมันสึก หวาไปหาหมอหมอเขาก็บอกว่า เขาก็จับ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 แล้วก็เขย่า อย่างเงี้ยเนาะเขาก็บอกว่าข้างที่มันเป็นอ่ะข้างที่หวาปวดเข่าอะค่ะ ข้างที่เป็นเนาะมันหลวมกว่าซึ่งตอนที่หมอเขาลองจับแล้วก็โยกๆอ่ะเราก็รู้สึกได้ว่าเออข้างเนี้ยมันหลวมจริงๆ ต่างจากอีกข้างหนึ่งที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูแน่นน่ะ อาการที่ หวามีคือหวาเจ็บเข่า จนถึงขั้นที่รู้สึกว่าหวาเดินแทบไม่ได้อ่ะ หวาเดินแทบไม่ได้เลยเมื่อวันศุกร์ของ2สัปดาห์ที่แล้วหวาเดินแทบไม่ได้เลยแล้วหวาพาแมวไปหาหมอ หวายืนคุยกับหมอแล้วหวายืนแทบไม่ได้หวาบอกเลยว่าหวาขอไปนั่งก่อนหวาไม่ไหวแล้วคือมันเป็นอาการที่ค่อนข้างที่จะเจ็บมากๆเลย เพราะว่าตรงบริเวณเข่าอะค่ะมันมีเส้นประสาทเนาะ และไอ้ ที่มันเชื่อมมันไม่มีอะไรให้เชื่อมกันเลยอะแล้วเมื่อกระดูกมันสีกันมากๆอะมันก็ทำให้เราเจ็บได้ นั่นแหละค่ะนั่นคืออาการที่ทำให้หวาต้องไปหาหมอแล้วพอไปหาปุ๊บอะเราก็รู้ว่าอ๋อโอเคเข่ามันเสื่อมแล้ว สำหรับคนที่กังวลใจหรือคนที่มีอาการเจ็บเข่า หวาอยากจะแนะนำนะว่า ให้หยุดออกกำลังกายที่มันมีการกระแทกอย่างเช่นการวิ่ง การกระโดด squat deadlift หมอสั่งไม่ให้หวาทำเลย ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำเลย มันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างที่จะรู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันที่เราจะต้องไม่ได้ทำเนาะแต่ว่ามันจำเป็นและอาการหลังจากที่ไปหาหมอมา2สัปดาห์เนี่ยค่ะ วันนี้รู้สึกดีขึ้น เจ็บน้อยลงถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บอยู่แต่เจ็บน้อยลงเยอะค่อนข้างที่จะเยอะเลยจากวันนั้นที่เรายืนไม่ได้วันนี้ก็เจ็บน้อยลงก็ยืนได้ทำอะไรได้ สิ่งที่หวาทำ หลังจากที่ไปหาหมอมาแล้วคุณหมอบอกว่าให้กลับมาออกกำลังกาย ฟังไม่ผิดนะคะกลับมาออกกำลังกาย ออกกำลังกาย quadriceps คือเหนือเข่า quadriceps แล้วก็ออกกำลังกายส่วนแกนกลางลำตัวเพื่อสร้างความแข็งแรงเวลาเราเดินเหินอะไรเงี้ยมันก็จะช่วย support เข่าเรานะคะ แล้วก็หวาก็กินวิตามินหวากินยาแค่อาทิตย์เดียวอาทิตย์แรกอาทิตย์เดียวหลังจากที่หาหมอแล้วก็คุณหมอบอกว่ากินแค่อาทิตย์แรกอาทิตย์เดียวแล้วก็ไม่ต้องกินแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์ที่3เนี่ยไปให้เขาดูว่ามันดีขึ้นไหมมันยังไงถ้ามันไม่ดีขึ้น หรือ มันเจ็บมากๆมันมีอาการที่ค่อนข้างที่จะเจ็บอีกมันอาจจะมี เอ็นหน้าเข่าฉีก เพิ่มอันนี้คือเพิ่มนะมันอาจจะมีเอ็นหน้าเข่าฉีกแต่ว่าตอนนี้หว่ายังไม่รู้เหมือนกันแต่คือมันดีขึ้น ก็หวังว่ามันจะไม่ได้ฉีกหรืออะไรเนาะแค่เสื่อมอย่างเดียวก็พอแล้ว คือเข่าเสื่อมอะมันรักษาได้ด้วยการที่เราฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะคะใครที่มีปัญหาอยู่ในตอนนี้มีแบบเจ็บเข่าบอกเลยว่าอย่าฝืนนะคะอย่าฝืนวันที่เรา ยืนไม่ได้วันที่เราเดินไม่ได้อะมันจะเป็นวันที่ รู้มันเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเรารู้ตัวแล้วว่า ฉันจะไม่ฝืนมันอีกแล้วเพราะว่า คือ ถ้ามีชีวิตอยู่แล้วเดินไม่ได้เนี่ย มัน จบเลยนะคะนั่นแหละหวาเนี่ยเป็นคนที่ฝืนมาตลอดแล้วก็หลังๆอะหวาจะเริ่มไม่ค่อยฝืนแล้วแต่ก็มีฝืนบ้างแต่พอหลังจากที่ไปหาหมอแล้วอะเรารู้สึกว่าโอเคฉันฝืนต่อไปไม่ได้แล้วถ้าฝืนต่อไปฉันอาจจะพิการได้เพราะมันถึงขั้นที่แบบว่ายืนก็จะไม่ไหวเดินก้าวรู้สึกแบบ มันแปลกมากแล้วมันเจ็บมากอะมันแทบจะก้าวไม่ออกนะคะ คนที่มีอาการเกี่ยวกับเข่าหรือมีการบาดเจ็บ อย่าฝืนออกกำลังกาย เราออกได้ออกส่วนอื่น การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี ต่อให้หวาเจ็บเข่า หมอก็ยังมาบอกให้หวาออกกำลังกายหน้าขาเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วมันจะไปช่วย support เข่าทำให้เข่าเราไม่รับน้ำหนักเยอะไม่ทำงานหนักเกินไปนะคะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะ บอกเลยว่าทุกคนควรออกกำลังกาย การมีกล้ามเนื้อมันจะช่วย support ข้อต่อทุกอย่างเลย มันจะช่วย support การเคลื่อนไหวทั้งหมดของร่างกายนะคะหวาก็อยากให้แบบทุกคนมาใส่ใจตัวเอง ยิ่ง เราอายุมากขึ้นเนี่ย มันมีแต่เสื่อมกับเสื่อม เสื่อมกับเสื่อมไปทั้งนั้นเลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เริ่มหวาแบบอยากจะแนะนำเลยนะว่าให้เริ่มเลย ดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย การทานอาหารออกกำลังกายบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องออกเยอะแต่ขอสม่ำเสมอวันละ 20 นาที 30 นาที ถ้าทำสม่ำเสมอ ทุกๆวัน เราสามารถมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นได้ มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ หัวใจเราทำงานดีขึ้น เหนื่อยน้อยลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราคุมอาหารควบคุมอาหารทานอาหารที่ดีไปด้วยเนี่ยค่ะทำให้เรามีความเสี่ยงต่อโรคต่างๆลดลงนะคะ ยิ่ง อายุเยอะขึ้นทุกอย่างยิ่งเสื่อมลงซ่อมแซมยากขึ้น ยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วก็ พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ กับอาหารที่หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดแล้วคิดว่ามันกินได้เนาะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ เวลา 9 โมงพรุ่งนี้เนี่ยหวามีสอนตอน 8 โมงถึง 9 โมงพรุ่งนี้หวาอาจจะเลทนิดหน่อยนะคะเลทนิดหน่อยแต่ประมาณ 9 โมงไม่น่าจะเกิน 9 โมงครึ่งนะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดเซฟกดแชร์เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ